หมอนวด ทุกคนได้ฟังคำนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง ความแตกต่างระหว่าง ผู้ให้บริการทางด้านการนวดเพื่อสุขภาพและหมอนวดทั่วๆไป ผู้ให้บริการทางด้านสุขภาพสามารถขึ้นทะเบียนผู้ประกอบวิชาชีพได้อย่างถูกต้องนั่นคือคนคนนั้นนะต้องเรียนจบจากสถาบันที่ได้รับการรับรองจาก4กระทรวงกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงต่างประเทศและกระทรวงแรงงาน สามารถขึ้นทะเบียน จากกรมสบส.ที่กระทรวงสาธารณสุขได้ถูกต้องนั่นคือผู้ที่ให้บริการทางด้านการนวดเพื่อสุขภาพอย่างถูกต้อง สำหรับคนที่ใช้คำว่าหมอนวด เพื่อให้เกิดความคลุมเครือทางด้านวิชาชีพ ไม่ถูกต้อง ฉะนั้นเนี่ย ใครก็ตามที่บอกว่าเรียนมาเยอะแยะมากมายนวดเป็นแต่ไม่สามารถขึ้นทะเบียนได้คุณก็ไม่ต่างกับการที่เขาเรียกว่าหมอนวด สิ่งที่ทำให้เราแตกต่างจากคำว่าหมอนวดนั่นคือ เรานวดได้จริงเราให้บริการลูกค้าได้จริง และเรามีสิทธิ์ที่จะขึ้นทะเบียนผู้ประกอบวิชาชีพอย่างถูกต้องจากกรมสบส.กระทรวงสาธารณสุขแล้วทำยังไงล่ะในเมื่อเรียนจบมาแล้วใบประกาศก็ไม่ได้ถึงได้ใบประกาศก็ไม่สามารถเอาไปขึ้นทะเบียนได้ โอกาสนี้มาถึงทุกคนแล้ว เราเปิดโอกาสให้ทุกท่านที่มีประสบการณ์ของการนวดมีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญทางด้านการนวดเพื่อสุขภาพไม่ว่าจะเป็นสปามือสปาเท้าซึ่งเป็นอีกหนึ่งวิชาในเรื่องของความงามสร้างอาชีพ150ชั่วโมง กดจุดสะท้อนฝ่าเท้านวดไทยนวดน้ำมันหรือหลักสูตรสปาต่างๆที่ทุกคนนำไปประกอบวิชาชีพและยังไม่สามารถขึ้นทะเบียน มาสอบขึ้นทะเบียนได้ คุณเรียนมาจากหลายสถาบันนำวิชาความรู้ที่คุณมีนำประสบการณ์ที่คุณมีมาสอบที่สถาบันที่ถูกต้องตามกฎหมายสถาบันพัฒนาสุขภาพและความงามแบบครบวงจรที่ The Magic Academy เราให้โอกาสทุกท่านได้พิสูจน์ในความสามารถและความถูกต้องของตัวเอง สร้างความแตกต่างสร้างความมั่นคงให้กับวิชาชีพที่ทุกคนรักและมีศักดิ์ศรีทำตัวเองให้ถูกต้องขึ้นทะเบียนตัวเองให้ถูกต้อง เพื่อที่สามารถประกอบอาชีพได้ ทุกพื้นที่ทั่วโลก